เอาตึกรามบ้านซอง บอกยังไงมีแต่คอนโดที่เห็นเป็นตึกสูงๆสิเนาะ คล้ายๆว่าเขาอันนั่นเนาะ บ้าน คล้ายๆว่าบ้านแฟนแอนคือสิเป็นคล้ายๆว่าแกเขามาเฮ็ดงานแล้วก็มาเช่าคอนโด มีแต่ตึกคอนโด ที่เห็นเรียงสไลด์เนาะมีแต่ตึกคอนโด เขาทันสมัยกว่าบ้านเฮาหลาย คล้ายว่าแกก็อาจสิอยู่ทั้งบ้านนอกบ้านนาหยังจังซี่เนาะบ้านนี้ก็มาเช่าคอนโดอยู่ครับ เดือนหนึงก็สิตกประมาณโอ้หลายอยู่ดอก เอาอากาศเดี๋ยวนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีเนาะ อากาศเดี๋ยวนี้ก็คือ เย็นสบายสบายอยู่เมือง
อินซอนครับ
ครับกลับมาพักอยู่กับลูกสาว อยู่แถวตึกคอนโดเนาะ เบิ่งเด็กน้อยเล่นว่าเขาเล่นอิหยังเนี่ย เด็กน้อยสนามเด็กน้อยเล่นครับ สนามเด็กน้อยเล่นเบิ่งหมากอิหยังเนาะนี่เนาะสีแดงๆหมากอิหยังเนาะหมากแดงๆบ่ฮู้ว่าหมากอิหยังตึกที่อยู่1015เด็กน้อยพากันเล่นลองตองแต่งอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ก็คือเวลา14นาฬิกาสิบ่าย 2สิเข้าบ่าย 3เด็กน้อยเล่นเด็กน้อยเกาหลีต้องแต่งพากันเล่นหยังน้อเด็กน้อยเกาหลีพากันเล่นหยังอยู่นี่บ่ลองต้องแต่งอยู่นี่ ห้องน้ำของเขา โอ้ กินน้ำสองตา ว่าอยู่ ก็ยังกิน
아니, 본인이 가져오면 됩니다.
เขาซุ่มกันนำก็มี อาหารอยู่ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหม่องสูบยาของเขาเนาะ ว่าเป็นจั่งใด นี่ก็บริเวณแถวหม่องจอดรถพักกลางทางกินข้าว พาไปเบิ่งหม่องสูบยาเขาเจ้า กำลังพาเบิ่งบรรยากาศหม่องสูบยา หม่องดูดบุหรี่ว่าเป็นจั่งใด คนสูบยา ก็กำลังพามาหาหม่องสูบยานะครับ นี่ล่ะคือหม่องสูบยาของเขา ที่ดูดบุหรี่ เก็บไว้อย่างดี บรรยากาศจักหน่อย บรรยากาศกินข้าว สถานีหม่องจอดรถ